แต่พูดถึงตอนนี้ตัดกันมากจริงนะ หน้ามึงกับหนวดอะเพื่อนตัดกันมากเลย
ร้านสีแดงยำหอยนางรมที่มีรูปวิวอยู่ตรงนี้ จริงๆงานโรตารี่เกษตรแฟร์ลพบุรี
มึง
ร้านเจ๊อุ๋ยยำหอยนางรม
เออ
เขามีไม่ได้มีแค่เมนูเดียว เขาไม่ได้มีแค่ยำหอยนางรมนะเจมส์
อืม
เขามียำลูกชิ้นปลาเยาวราชเยาวราชแท้
อ่าลูกชิ้นปลา แท้ๆไม่ผสมแป้งไม่คาว
ของดีของดีไม่ก็ แล้วน้ำจิ้มแม่งโคตรดีโคตรดีอะโคตรดีเลย
อืม
ก่อนหน้านี้อีแมงกะพรุนหัวกระสุนที่ว่าฮิต
อ่า
มาใหม่แล้ว แมงกะพรุนปีกนางฟ้า
คือ
เออ feel คล้ายๆปีกนางฟ้าแบบนี้นี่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 
อ๋อเป็นแบบแผ่นแผ่นแผ่ๆอย่างนี้
ใช่ใช่
มีทั้งแบบ
ก็คุณแม่คุณเอ๋ย อื้อหือ
กรึบด้วยปะ
โคตรดีอะมันกรึบ
ลองแบบเปรียบเทียบไหมว่าอย่างหัวกระสุนเนี่ยคือมันจะกรอบมากๆปีกนางฟ้าเนี่ย
ใช่
texture ประมาณไหน
texture ประมาณขอบขอบปีกเอ้ยขอบขอบของหัวกระสุน แล้วมันจะมีความนุ่มนิดๆแต่ว่ามันยังกรุบยังกรอบอยู่
อ๋อ มีทั้งนุ่มทั้งกรอบอยู่ในตัว
ใช่ใช่ใช่
หนึ่งสองฮึบ
สำหรับเจ๊อุ๋ยอะเมนูยำอะเขาเด็ดเต็มพิกัดกันอยู่แล้ว มาลองนี่
อืม
สาหร่ายเขาเรียกอะไรนะ
ข้าวห่อสาหร่าย
ข้าวห่อสาหร่าย
คือมันกินเหมือนเกาหลีไง
มันน่ากินมากดูดิมีแซลมอนแล้วก็ราดน้ำจิ้มลงไปอะจะฟินขนาดไหน
เต็มปากเต็มคำไหม
กับสาหร่ายแม่งโคตรตัดกันอะแม่งโคตรดีอะ
อืม
ดีเลย เมนูนี้
เฮ้ยเดี๋ยวพูดถึงตอนนี้ตัดกันมากจริงนะ
ดี
หน้ามึงกับหนวดอะเพื่อนตัดกันมากเลยหนวดมึงชัดมากเลยเพื่อนแล้วยิ่งถ่ายใกล้อย่างเงี้ย วายผู้หญิงมีหนวด
หอยนางรมตัวเป้งๆแบบนี้ แล้วก็ใส่กระถินคลุกเข้ามาให้ในนี้เลย แล้วก็ top ด้วยหอมเจียว
อืม
ซัดเลยดีล้อหาอะไรล่ะ
อืม รสชาติที่คุณเคยปะ
ดีมากอะ
ถ้ายำหอยนางรมคือยังไงก็ต้องร้านเนี้ย กินยังไงก็ถึง
สดไม่เฮือกไม่ขาว
อืม
เจ๊อุ๋ยยำหอยนางรมโคตรดี